สวัสดีค่ะ ในวันนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี มีความรู้ดีๆ มานำเสนอแก่เกษตรกรทุกๆท่าน ซึ่งไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยค่ะ นั่นคือเรื่อง GAP นั่นเอง โดยวันนี้เราจะนำเสนอในเรื่อง จีเอพี ข้าว จีเอพี ข้าวคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร และใครที่จะได้ประโยชน์จาก จีเอพี ข้าว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่จิ๋มพี่จิ๋ม GAP คืออะไรคะกิ๊บอยากรู้เรื่อง GAP ค่ะ
อยากรู้จริงอะ
อยากรู้ค่ะ
เหรอคะ GAP ก็คือการทำเกษตรดีที่เหมาะสม G ย่อมาจากคำว่า good นะคะ A ก็ย่อมาจากคำว่า agricultural ตัว P ก็คำมาจากคำว่า practice นะคะ การทำเกษตรดีที่เหมาะสม ส่วน จีเอพี ข้าวเนี่ย คือการทำข้าวให้ได้คุณภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ถูกใจผู้บริโภค รวมทั้งเกษตรกรผู้ผลิตเนี่ยก็จะปลอดภัยด้วย ซึ่งวัตถุประสงค์และเป้าหมายของ จีเอพี ข้าวนะคะ มีด้วยกัน 2 ข้อก็คือการผลิตข้าวเปลือกที่ปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง และ 2 ผลิตข้าวเปลือกคุณภาพตรงตามพันธุ์ มีพันธุ์ปนเปื้อนไม่เกิน5% คุณภาพข้าวสีดี ได้ปริมาณต้นข้าวไม่น้อยกว่า40%ส่วน จีเอพี ข้าวนะคะ ก็คือวิธีการปฏิบัติการผลิตข้าวให้ได้มีคุณภาพที่ดี เพื่อผู้บริโภคยอมรับผู้ผลิตปลอดภัย ซึ่งมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายของ จีเอพี ข้าวมีอยู่กัน 2 ข้อคือ 1 ผลิตข้าวเปลือกที่ปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง 2 ผลิตข้าวเปลือกคุณภาพตรงตามพันธุ์ มีพันธุ์ปนเปื้อนได้ไม่เกิน5% คุณภาพการสีดี ได้ปริมาณต้นข้าวไม่น้อยกว่า40%โดย จีเอพี ข้าวนั้นมีหลักในการตรวจสอบและรับรองระบบของการผลิตข้าว จีเอพี ทั้งหมดอยู่ 7 ข้อที่ต้องประเมิน ซึ่งกรมการข้าวได้เป็นผู้กำหนดไว้ดังนี้
หัวใจหลักสำคัญของการผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จีเอพี ข้าวก็คือ ความปลอดภัย เกษตรกรจึงต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด และวิธีการตรวจประเมินการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าว มีด้วยกัน 7 ข้อดังนี้ 1. แหล่งน้ำ 2. พื้นที่ปลูก 3. การใช้วัตถุอันตราย 4. การจัดการคุณภาพ 5. การเก็บเกี่ยวข้าว 6. การขนย้าย การเก็บรักษา และการรวบรวมผลผลิต และ 7. การบันทึกข้อมูล เกษตรกรที่ทำได้ทั้ง 7 ข้อนี้ก็จะได้ผลผลิตข้าวเปลือกที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ
พี่จิ๋มคะพอดีว่ามีเกษตรกรเขาต้องการที่จะทำข้าว GAP เขาจะต้องมีวิธีการปฏิบัติยังไงบ้างอะคะ
อ๋อแล้ววันนี้เกษตรกรมาไหมลูก
มาค่ะ
เอางั้นเชิญเขามาเลยแล้วพี่จะได้เล่าขั้นตอนในการที่เขาจะต้องปฏิบัติเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จ้ะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ พี่จะอธิบายอ๋อน้องจะทำ GAP ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวพี่อธิบายขั้นตอนก่อนเนาะว่าขั้นตอนน่ะมีอะไรบ้างตอนนี้มีบัตรประชาชนใช่ไหมคะ
มีค่ะ
นะสำเนาทะเบียนบ้านเนาะก็การที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะคะมีอยู่ด้วยกัน6ข้อด้วยกันคือ6ขั้นตอนก็คือ1เราจะต้องยื่นใบสมัครนะคะแล้วก็ยื่น GAP 01 ที่หน่วยงานก็คือกับพี่ก็ได้นะคะหรือสำนักงานเกษตรอำเภอเมื่อพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็สมัครสำนักงานเกษตรจังหวัดอันที่2ก็คือเจ้าหน้าที่จะต้องเข้าไปตรวจในแปลงของน้องนะคะที่จะต้อง เข้าไปดูการประเมินเบื้องต้นเพราะฉะนั้นน้องจะต้องอนุญาตให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจได้ในแปลงนะคะ อันที่3ก็คือว่า ตัวเกษตรกรหรือน้องเนี่ยนะคะจะต้องรับการฝึกอบรมเพื่อรู้ในเรื่องของขั้นตอนนะคะเกษตรกรเนี่ยจะต้องนำไปปฏิบัตินะคะให้ถูกต้องแล้วก็ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเข้าไปตรวจตามหลักเกณฑ์ของ GAP นะคะแล้วก็จนกระทั่งเราได้ ตามระบบของเขากรมการข้าวก็จะเป็นผู้ออกใบคิวให้นะคะ
พี่จิ๋มคะแล้วเกษตรกรที่เข้าร่วม GAP เนี่ยต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ให้ดูวิดีโอแล้วกันนะคะ
ค่ะ
การเข้าร่วมโครงการการผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จีเอพี ข้าว เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะพัฒนาผลผลิตให้มีมาตรฐาน ซึ่งต้องมีการเตรียมการดังนี้ 1. การจัดการสุขลักษณะฟาร์ม 2. การจัดเก็บ การตรวจสภาพ และการซ่อมบำรุงเครื่องมือ และอุปกรณ์การเกษตร 3. การจัดการปัจจัยการผลิต 4. จัดกระบวนการผลิต การเก็บเกี่ยว การเก็บรักษา และขนย้ายให้มีมาตรฐาน ไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อการผลิต 5. การบันทึกข้อมูลในแบบการบันทึกการเกษตรในทุกขั้นตอนการผลิต โดยทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าทำการตรวจประเมินให้ได้คุณภาพตามหลักเกณฑ์ของ GAP
ได้ความรู้ใหม่ๆกันไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีแต่ผลดีทั้งต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคด้วย จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ผู้บริโภคส่วนใหญ่สนใจสุขภาพกันมากขึ้น ดังนั้นข้าว GAP จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีในการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค รวมทั้งปลอดภัยต่อผู้ผลิตด้วย และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจผลิตข้าว GAP ประสบความสำเร็จในทุกๆการผลิตเลยนะคะ สวัสดีค่ะ